ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพลายชัยมงคลนะครับผม วันนี้เรามาเดินทะเลสาบ ทะเลทราย <coughs> เพื่อจะมาหา สาวปูเป้ครับ วันนี้เราเจอตัวแล้วครับ ผมสาวปูเป้ ซึ่งตามหามาหลายวันแล้ว สาวงามของเรา จะหาตัวยากหน่อยนะครับ แดดร้อนๆเลยวันนี้ นี่ไง สาวปูเป้ เจอสาวปูเป้แล้ว เป้จ๋า เป้ นี่สปาโคลนอย่างดีครับผม เต็มตัวเลย <coughs> สาวสวยของเรานะครับ สาวปูเป้ครับผม สูง หุ่นดีครับ หุ่นกับแม่นเป็นคนกับแม่นนั่งแบบนะครับผม หุ่นนั่งแบบครับ นี่นะครับ สูง สวย สูงยาวเข่าดี นี่ครับ อายุสิบสามปีสิบสี่ปีครับ สาวสวยของเรา สาวปูเป้ เดี๋ยวดูข้างๆครับ ข้างๆนี่ ติงติงตะลิงติงติง อ่าก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่คือสาวปูเป้ของเรานะครับเด้อเป็นสร้างในหมู่บ้านครับผม สร้างในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านของ บ้านหมู่บ้านสร้างนะครับ แหล่งที่สอง สาวปูเป้ของเรา สาวสวยครับ สูงเง่าเข้าดี เต็มสัดเต็มส่วนครับเพราะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็แม่นว่าหุ่นนี่หุ่นสูงดีครับ สูงแล้วก็ เพียวๆหุ่นกับคือนางแบบนี่แหละก็แม่นเป็นคนเฮาเนี่ยครับ หน้าตาเราสีจังสีครับผม แต่ว่าหุ่นเรา สูงเราเพียว สาวสวยคือกันครับ สาวปูเป้ สาวสิบกว่าปีนะครับ ตอนนี้ก็แหละมายืน เล่นดินทรายมีโอกาสได้มาพ่อพอดีครับ ผมหามาหลายมือแล้วครับ หามามาย่ำใดก็บ่เคยเจอจักเทือ มื้อนี้เป็นจังบุญ ได้เจอพอดีเลยสาวปูเป้นี่หาตัวยากแห้งครับ ก็อยู่ ใกล้ๆกันกับน้ำแล้วครับ ติดน้ำละ ก็สปาโคตรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ พอดีควานเพิ่นกำลังออกมาครับ ผมมากับควานประสิทธิ์ครับ มากับควานประสิทธิ์เฮา มาหาสาว แม่มูนครับมาหาแม่มูนครับ ครับเบอร์อีกฝั่งหนึ่งครับ สาวสวยของเฮาครับ สวยอีหลีครับ เพราะมันว่าสวยธรรมดาสวยแท้แน่ หุ่นสูงครับ สูงเง่าเข่าดี สูงอีหลีครับ แต่ว่าส่วนมากหมู่เพิ่นก็สิ ต่ำๆพุ่มๆแน่กะ แต่ว่าปูเป้เฮานี่เพิ่นสิได้สัดได้ส่วนได้สูง ครับหุ่นเพิ่นสิเพียวลำขาเพิ่นสิยาวครับ สาวปูเป้ของเฮา ครับออกมาให้เบิ่งได้เต็มตัวแล้วครับ สาวปูเป้ อ้วนท้วนสมบูรณ์คือกันครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นนะครับ แล้วบั้นท้ายของเพิ่นครับ สาวปูเป้เฮา สาวสวยครับ อายุสิบกว่าปีสิบสามสิบสี่ปี ประมาณนี้แหละครับ แต่เพิ่นสูงนะ เป็นช้างเชื่องอีก เชือกหนึ่งครับที่อยู่ในหมู่บ้านครับ สาวปูเป้ของเฮา โอ้แดดตอนนี้ร้อนนะครับ ผมก็ยืนอยู่กลางแดดนะครับตอนนี้ แดดมือสิร้อนแห้งอีหลี แดดช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย สามโมงไปหาสี่โมงแลงเนี่ยแหละครับ เล่นเล่นเดินเดินเล่นเล่นอยังสี่แหละครับเพิ่นกินหญ้ากินอาหารอิ่มแล้วเพิ่นก็ออกมาเดินเล่นครับ ลงน้ำลงหนองอิ่มแล้ว เย็นสบายครับ สปาโคนมาเต็มที่ครับ ตอนนี้แม่มูนเขากำลังสิออกมาครับ ถ้าแม่มูนเขาจะเข้าครับผม พอดีควานเพิ่นไปเอาอยู่ครับ ควานเพิ่นไปเอาอยู่ บ่ทันได้ออกมา กำลังสิออกมาถึงน้ำนี่แหละครับ สาวปูเป้ ไปถอยไปเฮ้ย เฮ้ย ถอยไปเฮ้ย ถอยไป ครับผม ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนั่นเลยครับเด้อช่องพายชัยมงคลครับ พอดีพระเอกช่องของเฮาพายชัยมงคลนั่นเพิ่นเอาไปไว้ไกลครับผมไปบ่ถือ บ่เห็นเพิ่นจักเทื่อ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่ว่ามื้ออื่นผมสิไปถ่ายเบิ่งครับ โดนแล้วครับบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นจักเทื่อของพระเอกช่องของเฮา มื้อนี้ก็ พอดีมากับควานประสิทธิ์เพิ่นครับ ออกมาจากบ้านมาพร้อมกัน ว่าสิมาหาแม่มูลของเฮาครับกับสาวปูเป้นี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้โอกาสดีครับได้มาพ้อสาวปูเป้ของเฮาครับ ธรรมดาเพิ่นสิหาตัวยากขนาดเลยสาวปูเป้นี่ มาสุดเทื่อผมก็บ่เคยเห็นเลย แต่มื้อนี้จะได้บ่ออกมายืนอยู่กลาง ทะเลสาบนี่นี่ ออกมากลางยืนกลางทะเลทรายนี่ก็เลยได้โอกาสได้เห็นครับ สาวปูเป้ของเฮา สาวสวยหุ่นดีครับ อายุ สิบ สี่สิบห้าปีประมาณนี้แหละครับผมอืมผมก็ กะได้ครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็เคยเว้าให้ฟังอยู่ อายุเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้แหละ สาวสวยหุ่นดีครับ หุ่นนี่ยอมรับเลยครับ หุ่นปานนางแบบแล้วครับผม สาวปูเป้ของเฮา สาวงามครับ ก็ดี ถาแม่มุ่นอยู่ครับ ควานประสิทธิ์เพิ่นแปลออกมาอยู่เพิ่นทันได้มาฮอด อันนี้ก็ควานเพิ่นกำลังมานะตามหลังมาครับ นี่แหละครับสร้างนิสัยดีก็สิประมาณนี้แหละครับ เข้าใกล้ได้ครับ ผมก็ท่าอยู่ใกล้นะครับผมบ่ได้ยืนอยู่ไกลได้นี่ครับ สร้างน้ำหมู่บ้านของเฮา เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ไปไสบ่ได้ครับอยู่แต่บ้านครับ อาการก็กินแล้วก็นอนครับก็สิประมาณนี้แหละครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกเชือกครับ สาวปูเป้เพิ่น สาวงามของหมู่บ้านนี่นะครับ สาวใจดีครับผม มันจะเป็น เกินต้นมะยีราบต้นมะยีราบแห้งครับ แห้งมันอันน้ำท่วมไว้แต่เก่านะมันเลยแห้ง เป็นส่วนมากก็สิลกกินหากครับ นี่ครับ หากมันครับ มันกินดีครับหาก หากมะยีราบเนี่ย ครับปฏิกินหากกินหยังมันเนี่ยครับ แต่ว่าอาหารเพิ่นฟังปุ่นนั่น เขียวครับสดครับอาหารอยู่ฝั่งน้ำครับ แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาเล่นเพิ่นก็กินไปเรื่อยครับผม บ่แม่นว่าเขาผูกใส่แห้งๆสินะครับ อาหารเพิ่นบ่ต้องห่วงแล้วครับ ที่ผมมาทายนี่ อาหารสดครับ เป็นไอ้ หญ้าฟังมูลครับ มันอยู่ใต้ฟังมูลอยู่ใกล้น้ำมันซุ่มครับหญ้ามันเลยงามครับนี่แหละครับผมที่ผมบอกว่าเพิ่นกินไอ้ หากมะยราบนะครับ หากแห้งๆเพิ่นนี่ กินดีเด้อครับ มันสิสามารถเป็นอัน ก็เอิ้น ยาระบายครับผมเป็นยาระบายสำหรับเพิ่นนะครับ นี่ครับยาระบาย ของสาว ปูเป้เฮาครับ นี่ครับสาวงาม อีกเชือกหนึ่งครับในหมู่บ้านเฮาครับ ถึงแม้ว่าต้นเพิ่นสิแห้งสิเหี่ยวแต่ว่าหากเพิ่นมันสดครับผม หากอยู่ในดินสด มันกินดีครับ หากมะยีราบเนี่ยเอิ้นหากมะยีราบแต่ว่า ภาษาภาคกลางเพิ่นสิเอิ้นหยังผมก็บ่ฮู้เด้อครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นต้นมะยีราบ มันสิเป็น นี่เนี่ยครับ กันใบสดๆมันสิเป็นแบบนี้ครับ ใบสด นี่ครับ ใบสดเพิ่นสิเป็นแบบนี้ครับ เป็นใบต้นๆมันสิเป็นน้ำหนามครับแต่ว่าสร้างกินดีครับ เพิ่นก็มักจังซี่แล้วล่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่อง เพิ่นผูกเพิ่นลามครับ เพราะว่าอยู่ ติดน้ำเลยนะ นี่แหละครับ นี่แหละเพิ่นจะกินอาหารจังซี่แหละครับนี่นี่อาหารนี่ เหมือนว่าอาหารแห้งนะครับอาหารสดครับ เนี่ยครับ เขียว แม่นหมดแล้วครับแถวนั้น เต็มไปด้วยอาหารที่เพิ่นกินแล้วครับผม เบิ่งสร้างเฮาเลี้ยงแบบอุดมสมบูรณ์ครับบ่ให้อึดให้อยากอีหลีครับอยู่ติดน้ำคือกันครับผม เพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นกินอยากกินหญ้าเพิ่นกินครับเรียกกินเอาครับเนี่ยครับ อาหารเพิ่น หนาตึบไปเลยครับพุ่น แม่นเบิดละพุ่นครับสองฝั่งครับผม นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเด้อในช่องพายชัยมงคลครับกับคลิปนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่า สวัสดีครับ